สวัสดีน้องเพนกวินน้อยทำอะไรน่ะ วันนี้ก็วันเสาร์ไม่ใช่เหรอจะไปไหนแต่เช้าอ่ะไปเรียนเปียโนที่โรงเรียน โห ไม่น่าสนุกเลยเนาะส้มซ่านะ เด็กน่าเบื่อ ไปเรียนน่ะสนุกนะคะ ไม่น่าเบื่อเลยค่ะเรียนเนี่ยน่าสนุกสู้ไปจับปลากัดก็ไม่ได้ปลากัดเหรอกัดเจ็บไหมอ่ะจะไม่รู้เหรอไม่ได้กัดกับมันกัดกันเองนะ ไม่เห็นหน้าพาเลยนะคะ ทำไมไม่พาไปโรงงาน S สันทีล่ะ โอ้โหอย่าพูดมาก ทำไม ก็งั้นๆแหละ ก็เห็นนกเพนกวินกินขนมนั้นเป็นครั้งแรก
เฮ้ยขโมยเหรอไอ้หนู
นี่เราเพนกวินเอ๊ะทำไมชื่อนกเพนกวินนะคะ ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ลุย
ตังค์ ใจจ้ะ เออป้าเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะป้า นี่นะอ่ะ
โอ้ขอบใจนะจ๊ะ
ฉันแถมให้ จ้ะ เอ้ย เวรกรรมจริงๆแก่ป่านนี้แล้วยังต้องมาขายหนมเลี้ยงหลานงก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 ลูกเต้าก็ไม่ดูแลเลยวันๆจะขายได้สักเท่าไหร่ชิน่าสงสารจัง
ขายดีไหมยาย
ยังไม่ได้ขายเลยลูกเอ้ย
ให้ฉันช่วยไหมจ๊ะยาย
น่ารักจังเลยถ้าหิวก็เอาขนมไปกินนะลูกนะแล้วก็ไปเล่นกันไกลๆแล้วยายจะขายของแล้วระวังรถด้วยล่ะ
น่าสงสารนะคะ นั่งจนแก่แล้วแก่อีก ก็ยังขายยังไม่ได้สักชิ้นเดียว
ว่า
พี่เอาขนมปังหนูเละหมดเลยอ่ะ
โอ๊ย โอ้ พี่ขอโทษนะคะพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่ทันมองอะค่ะหนูอย่าร้องนะ
แล้วหนูจะเอาอะไรกินน่ะยังไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เย็นมาเลยอ่ะ อุตส่าห์ขอทานมาสงสัยหนูต้องหิวตายแน่ๆสงสารตัวเองจริงๆอ่ะ
โอ้หนูอย่าร้องนะคะพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะเท่าไหร่คะขนมอะค่ะ
10 บาทค่ะ
10 บาทใช่ไหมคะ อ่ะพี่ให้50เลยนะคะหนูเอาไปซื้อข้าวนะอย่าลองนะลูกนะอย่าลองนะ
ขอบคุณค่ะ ที่สวยและยังใจดีอีกค่ะ
หนูเป็นเด็กดีจริงๆเลยค่ะรู้จักพูดความจริง
จริงๆแล้วหนูหล่อค่ะ เราเป็นเด็กจะไปช่วยอะไรได้ล่ะคะ เด็กมีหน้าที่เรียนหนังสือนะคะ งั้นช่วยหุบปากอีกหน้าที่หนึ่งได้ไหมกินนกพันกวินงี่เง่า
กับข้าวเยอะแยะเลยนะแม่วันนี้นะ
เธอยังใหม่อยู่ คอยดูเทคนิคฉันกัน คุณลุงครับ
ครับ
ช่วยซื้อขนมปังของผมหน่อยเถอะครับ
ครับ
อร่อยมากเลยนะครับผมขายเหลือ2ชิ้นสุดท้ายครับดูครับขาผมสั่นมากเลยครับ
เก่ง โอ้โห
ดูครับ
ครับ
สงสาร
ซื้อหน่อยนะครับ
โหดูสิเนี่ย ขาก็เสียยังต้องมาเดินขายของอีก
ครับซื้อหน่อยนะครับ
เท่าไหร่ละหนู
ชิ้นเรื่องผมขายถุงละ10 บาท
โอ้โหมี
ผมเหลือ2ชิ้นสุดท้ายผมขายแค่ 15 บาทพอครับผมจะกลับบ้านแล้วครับนะครับร้อนก็ร้อนนะครับโอ้ผมหิวไปหมดแล้วครับช่วยซื้อ
ครับ
งั้นป้าเอา2
ผมหน่อย
ถุงเลยจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ
เก่งจังเลยอ่ะเป็นเด็กคนเล็กแท้ๆยังมา
ขอบคุณครับ
เนาะมาอุตส่าห์ขายของ
ขอบ
ขยันเนาะ
อีก
คุณครับ
ขยันจังเลยอ่ะ
ตกลงตกลง
ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณมากมาก
ผมให้ตังค์ไปกินขนมนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
จังเลยนะพ่อเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเราไป ครับ
เป็นไง อึ้งเลยสิท่าแค่100 เดียวเนี่ยนะฉันแบมือขอแม่แม่ก็ให้แล้วแถมยังไม่ต้องทำขาสั่นอีกด้วยโห ก็คนลุงคนนั้นเขาไม่ใช่พ่อฉันนี่นาฮะหน้าอย่างเธอก็ได้แต่แบมือขอตังค์แม่ถ้าเธอไม่มีแม่เธอก็คงอดตาย โหเอ้ยพรุ่งนี้ฉันจะขอเงินแม่มาให้ดูโอ้ได้150เนี่ยยายต้องดีใจแน่ๆเลยอ่ะดีใจจนหัวใจวายสิ นี่ปากเสียนะ สงสัยอยู่ใกล้พี่ดวงมากเกินไปมั้ง ไปไปทำอะไรให้ยายกัน เฮ้ย
ยายซื้อขนมหน่อยดิ
เอาเลือกเอาเลยลูกเลือกเอาเลยจ้ะ
เนี่ยเอาชิ้นเนี้ย
แล้วก็หยิบเลยเลือกเอาเลยจ้ะไหน
เนี่ยเอาเนี่ย
จ้าจ้าจ้ะ ตังทอนจ้ะ
อะไรอะยายนี่ยายจะโกงเหรอเมื่อกี้ฉันให้แบงค์พันไปนะยาย
แบงค์ร้อยนะลูก
แบงค์ร้อยที่ไหนแบงค์พันชัดๆนั่นไงในกระป๋องน่ะยาย
ยายว่าแบงค์ร้อยนะ
ยายแก่แล้วอย่ามั่วดิยาย
โอ้แบงค์พันเหรอ
ใช่สิแบงค์พัน รีบๆทอนเลยคนยิ่งรีบๆอยู่ด้วย เร็ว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  โอ้
ได้ตังค์กินเหล้าเลยเว้ยกู
เฮ้ยเร็วจริงเลยรังแกสร้างคนแก่ อย่างนี้ยอมไม่ได้เลยนะคะ
ล็อก เปิดตีวันนี่
โอ้ยเด็กอ่อนแอ
เฮ้ย ทำอะไรวะเด็กบ้า
ขอตังค์มาสิ ไปไกลๆเลยไป ไป
ไปเลยไปไป เฮ้ย แล้วมึงจะล็อกทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ได้ล็อกนะเว้ยแล้วกุญแจก็อยู่ข้างในด้วย
รถเป็นไรอะพี่
ไปเลยไปอย่ามายุ่ง ไปไกลเลย
อุตส่าห์หวังดีทำไมมาไล่กันอย่างนี้อะ ทำงั้นอะงัดไปมันประตูพังยังก็เปิดไม่ได้หรอก
เฮ้ยพูดมากจริงเว้ย หน้าแกจะทำอะไรได้
อ้าวไม่รู้เหรอเนี่ยเซียนนะ อ้าวไม่ลองดูบ้างเหรอ
เฮ้ย ก็ได้ ถ้าไม่แน่จริงอย่างที่คุยไว้อะแกโดนตืบแน่
ให้ทำตอนนี้เลยเหรอ ค่าขนมหน่อยเดี๋ยวเพ่ค่าขนม ขนมอ่ะ
เฮ้ยอย่าลวดลาย
อ้าวกองทัพต้องโดนด้วยท้องนะเพ่ คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
เฮ้ยค่าแรงเท่าไหร่
1,500 บาทถ้วนค่ะ
อะไร เปิดประตูแค่นี้นะ ตั้ง1,500เชียวเหรอ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะคุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
เอาไป รีบเปิดเลยเปิดเลยรีบเลย
ก็ได้ เชิญครับ โอ้โห ได้เยอะกว่าที่คิดซะอีกอะ คนเลวอย่างนั้นต้องมีดอกเบี้ยด้วยนะคะ รีบไปกันนะคะคุณยายคงดีใจน่าดู ไป นี่นะมาแล้ววิ่งตามให้ทันสิ